เฮ้ยโอ้โหแมวดำ
อ่ะ
เฮ้ยเฟี้ยว <laughs>
คนเหรอ
โอ้แมวดำเดี๋ยวเฟี้ยวบอกเลย
เอามันมีกด E ทำได้อะไรได้วะเพชรอ๋อรูปหัว
ลูกหัวไง
อ๋อ มีอย่างงี้ด้วย <laughs> ไม่หวด มันแก๊งแมวดาวแมวเลยว่ะ
โคตรเฟี้ยว ตั้งแต่ได้มาเล่นอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย
<laughs> เออมันเท่ดีนะเว้ย
เอาล็อกอะลงไหนอะลงนู่นอะ
เนี่ยวันนี้เห็นแล้วแมปมันเปลี่ยนแล้วน้ำมันลงแล้วไง
น้ำมันลงก็ยังมีอยู่นะทำภารกิจตรงนี้ได้อยู่นะ
เออ
ภารกิจที่โดดลงหลุมแล้วไอ้นี่ไปทำ damage
อ๋อเวอร์ชันไอ้นี่ใช่ไหมเออไปทำดีกว่าตรงนี้แหละ
ไม่ทันละกูโดดลงไปละ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถึงรอบหนึ่งรอบ
ใกล้ๆเออ
มันมีคลื่นน้ำอยู่
เพราะว่ากูต้องการทำมากเลยมันผ่านยากไง พุ่งน้ำ10 วิปะวะ
ลงไปก่อนลงไปเก็บปืนก่อนแล้วค่อยพุ่ง งั้นจะไปหา <laughs> ไอ้นี่ยังไงอะ
นั่นเลย
ลงไปเก็บปืนก่อน
แต่รู้สึกว่ามันบ่อไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ หรือต้องบ่อ
มันมีเป็นรอบบริเวณ
ยังมีอยู่ใช่ไหมตรงนี้
มีมันเพิ่งขึ้นมา ลงไปเก็บปืนแล้วค่อยลงโดดลงไป เนี่ยคนลงก็มี
ลงมีใช่ไหมเดี๋ยวกูจะยิง flare กันละ กูยิง flare gun นะ
ยิงไปเลย
โน่นโน่นโน่นฝั่งนี้ กูเล่นอยู่ไหนวะ
กู
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไหนวะ
นี่เห็นปะ เห็นปะ
ไม่เห็นอะ ไอ้เหี้ยโดนไป60ชิบหาย
เชี่ยตายเลย
ติดเกาะ เนี่ยมันจะตายอยู่แล้วโดนเข้าไป60อีก
เออ อุตส่าห์รู้ว่ามันอยู่นะแต่กูเสือกตกน้ำเนี่ย
เกมแม่งรายได้ดีหายแฟชั่นมารัวๆ
เออจริง มัน
กูอยากได้ฟาโลกระดูกอะ
เห็นไอ้นี่วะไอ้อะไรวะถ้วยอ่ะ
กล้วยอะ
มันแจกตังค์ตลอดเลยเว้ยไอ้ไฮคัพอะไรน่ะคือใครชนะได้2,500เหรียญอะไรเงี้ย
ตายจริง
เออ2,500 ดอลลาร์แม่งให้เงินจริงอ่ะ ใครที่หนึ่งนะ กูเห็นพวกเก่งๆมันไปเก็บถ้วยกันทุกวันทุกอาทิตย์เลย
อืม
เหมือนแบบว่าชนะที่หนึ่งบ่อยๆฮะแล้วก็จะได้แต้มใครแต้ม
อืมอืม
อันดับสูงสุดก็ได้เงินจริงเลย ไอ้เหี้ยแต่ใครวะมันมีที่หนึ่งตลอดวะ
เออ
ยาก
เล่นตามปกติดีกว่าถ้ากูเล่นละเครียดขนาดนั้น
เออแต่ได้เงินเยอะอยู่นะ
อ่ะมันใช่มันได้เยอะก็จริงอะแต่มันจะได้ยังไงดีวะ
เหยียด เหยียดแสนเลย
สัตว์ประหลาดทั้งนั้นนะที่เล่นกันไม่เห็นอะ
เออกูเห็นอยู่
เดินเข้าไปแม่งสร้างทีเป็นบล็อกบ้านเลยชิบหาย กูเล่นอย่างนี้แหละ
สาม สามสี่วิแม่งกลายเป็นบ้านหลังใหญ่
กูอยู่กับแมวชาวล็อกกูดีกว่า
ๆอุ้ยเหี้ยทอนี่ว่ะ กูปรับเมาส์แบบไอ้เนี่ยไอ้แชมป์โลกอ่ะมันดีขึ้นเลยนะยิงแม่นขึ้นนะ
ปรับอะไรยังไงกัน
มันแบบว่าให้เมาส์
ปรับให้เร็วขึ้นอ่ะ
ช้าๆแบบ แรงสายสายช้าๆแบบว่าไม่สายเยอะไม่ sensitive เกินอะ
อืม กูเล่นเมาส์ช้ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วไง
อ๋อไม่น่า
กูไม่เคยเล่นเมาส์ไวจะอ้วก
มึงไปปรับไอ้นี่เดี๋ย เขาเรียกว่าอะไรวะ control อันไหนวะเนี่ยอ๋อเออ mouse and keyboard อะเปลี่ยนเป็น10 10 10หรือ14ก็ได้ ทั้ง X ทั้ง Y อะมันจะนิ่งขึ้น
เออ นั่นแหละกูก็เล่นประมาณนั้นกูเล่น10ด้วยจริงๆกูเล่นกูปรับต่ำกูอยู่แล้ว
อ๋อ อ้าวไอ้เหี้ยลืมตรงไอ้ตรงนี้ก็ได้ตรงไหนมีวงไอ้นี่บ้างวะ นี่ตรงนี้ตรงนี้
เออตรงนั้นก็ได้
อยู่ไหนเออ
แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันขึ้นมาป่ะไงบนแมปมันมีวงอะจริงเนี่ย แต่ลงไปไม่ค่อยมีไงคือ ลงตรงนี้กูจะไปหาคนที่ไหนบอกกูดิ รายงานกูก่อน
เออว่ะ เนี่ยนี่ตรงนี้มันจะมีคนแถวนี้อยู่เห็นปะ
โอเคหาปืนก่อนแล้วกันแล้วค่อยวิ่งไป
กูดูให้มันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ที่รู้ว่าตรงที่กูติ๊กไว้มันมีหนึ่ง
แม่งมีภารกิจหาเปิดกล่อง200กล่องดีนะช่วยกันได้
เราช่วยกันได้ด้วยเหรอ
ช่วยได้ช่วยไม่ได้ตาย200กล่อง
อ๋อที่เป็นเล็กเล็กสี่คนใช่ไหม
เออ
กูยังไม่ลงถึงพื้นเลยเอ้ยลงเอ้ย
ไปเวลาล่าคนละโว้ยเอ้าเพื่อนไปไหนกันวะ
เอ้ยกูเจอฉลามม่วงว่ะ
เห็นละเห็นละเห็นละ
ฆ่าไหม ต้องฆ่า
ฆ่าก็ได้นะ
เผื่อได้ของดี
เฮ้ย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 กูเพิ่งจะลงมาอย่ายุ่งกับกู
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วโอเควสแล้วกูไม่ทำแล้ว
เอ้า เอ้าฉลามบินขึ้นฟ้ามึงเห็นไหม
อ้าวตามกูมาด้วยเนี่ย
มันบินขึ้นฟ้าเว้ย
บินเหรอก็อยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ยมาหากูแล้ว
นี่บินขึ้นฟ้า
เออ เหี้ยโคตรโหดเลยฉลามเหี้ยเนี่ย
ไม่มีทางออกจะไปไหน ไม่ต้องดูครับกูขนาดนั้นวะ
ปัด เอากระสุนหมดแล้วกูหวดหวดได้ไหมหวดได้ไหม ได้แล้ววะ
สไนกับปืนนี่นะ
กูเล่นทนายแล้วอ๋อทนายมึงเอาพกไหม
เอา ถือไว้ก่อนก็ได้เล่นสไนมีคันอ่ะ
มึงเอาพกไหม
กูยังมีปืนอยู่ไง
อ๋อมึงมีปืนใช่ไหม โอเค quest กูให้ทำอะไรวะตกปลา
สไนหยิบ มันมี quest ให้ฆ่าฉลามฝั่งนู้นด้วยต้องไปฆ่าฉลามเอาของ
โอเค เอา quest ไหนก็ได้เพราะกูจะได้เวลขึ้นเร็วๆด้วยแหละแม่ง
ไม่รู้ quest ไหนก็ได้ หรือไม่ก็เหลือ25คนแล้วไปตายกลางไอเนี้ยตรงในฐานทัพอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ขึ้นง่ายเอานี่ไปก่อน
อ้าวเวลอัพเฉย กูจะขึ้นฟันนานนังวะ
ทางขึ้นเยอะแยะมีไม่ขึ้นขึ้นอะไรตรงนั้น แล้วตรงนี้จะเอา
เอ๊ะ ไอ้สัส
ออกไปร่อนเฟสมันก็ยังนับอยู่หรอมั้ง ไม่รู้ ตายเลย
โอ้ไปตกปลา พอดีเลยตรงไหนมีปลาให้ตกบ้าง
เนี่ยสองบ่อตกไปก่อนเลยเลย
ใครยิงอะไรวะ
วิ่งแฟร์ แล้วไม่เก็บปลาม่วงด้วย
เก็บเอาเดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อนไงใช้เบ็ดให้คุ้มก่อน เออเนี่ยแหละไอ้เนี่ยสนาย เดี๋ยวนี้กูติดเล่นสนายนี้แล้วล่ะ อัพให้ส้มโคตรดี
เล่นยากที่ผ่าน
โคตรดีเลย เออได้ M4 ฟ้า
ไปแล้วไปแล้วพร้อมโดดยัง
พร้อมแล้วล่ะมั้ง เก็บเบ็ดไว้ดีไหมเนี่ยไอ้ ต้องลงจากข้างบน10วิแล้วก็ต้องยิงเลยอะ
ก็ลงมาจากพื้นอ่ะก็ถึงพื้นอ่ะ
ใช่ยัง เอ้ยเจอคนละเจอคนละตรงนี้
ถึงพื้นก็คือยิงเลยอ่ะ
เจอคนละตรงนี้ที่กู mark ไว้ ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะเรนต้องไปบินใหม่
ช่างมันช่างมัน จะตายแทนละ
เอามึงโดนยิงเหรอ
โอ้โหแม่งยิงไฟอัดเลยชิบหาย
เชี่ย แม่ง
ไม่มีของสร้างด้วยแหละ
เออเราไม่ได้ฟาร์มสร้างไง quest ยากว่ะ quest ที่เนี่ย ยากจริงนะเว้ย ต้องตรงไหนวะ ไม่อกี้นะถ้ากูยิงโดนถ้านิดหน่อยนะแล้วแม่งตายเลยมันจะดีมากเลย ปรับแบบเดิมแบบไม่ชิน
ยาก
ปรับ10แล้วไม่ชินเลยเมาส์14เท่าเดิม